ไม่ดูอ่ะคนมันดูแค่ช่วงแรกอ่ะ
คือ ผมดูแค่ช่วงแรกกับช่วงท้าย
คนดูแค่ช่วงแข่งดูเซนเตีย
ใช่เพราะว่าข่าวเอาจริงๆเราก็ค่อนข้างจะรู้อยู่แล้ว
ข่าวบางที ใช่คนในวงการก็รู้อยู่แล้ว
เริ่มยัง
เดี๋ยวต้องหาเสียงก่อน
ไม่รู้อ่ะ ปิดเสียงก่อน
อ่ะมาเอาเลยอ่ะกล้องพร้อม
เริ่ม
ไมค์พร้อมสัมภาษณ์พี่ติ๊ด take หนึ่ง action
โอเคต่อ
ไม่ได้เตรียม <laughs> ไม่ได้เตรียมอันนี้
เอา สดเลยพี่ไม่มีการเตรียม
เดี๋ยวค่อยข้อมูลผิดแล้วเดี๋ยวเขาจะ
ได้พี่เดี๋ยวไปคัดไปคัดได้ไปตัดเดี๋ยวไปตัดต่อพี่
เดี๋ยวเขาจะหวั่นหวั่นกัน
<laughs> ปกติออกหน้าไหมพี่
<laughs> ไม่ครับก็ก็
นี่เป็นการออกหน้าครั้งแรกเลยเหรอ
ก็ถ้าในคลิปของตัวเองก็ครั้งที่สองครั้งที่สามนะแต่ว่าหมายถึงก็น่าจะเป็นครั้งที่สี่ที่ออกหน้าแต่ว่า
โง่เหรอ อ๋อเหรอ
ใน channel เนี่ยก็จะใส่หน้าตัวเองอยู่แล้ว
อืม
ว่าไม่ได้ปิดบังอะไรก็เพราะว่าเราเน้นรีวิวเราก็ถ่ายแค่มือ
อืม เอาถ่ายแค่มือแต่ไม่ได้แบบกลัวไม่ออกหน้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เท่านั้นเองครับ ไม่ครับก็แค่รอก็แค่รอจังหวะครับเพราะเดี๋ยวก็อาจอาจจะทำอะไรอย่างอื่นด้วยก็อย่างทำฉากนี้ขึ้นมาก็เพื่อในอนาคตที่เราได้พูดหน้าฉาก
ออกหน้าได้ เอารอจังหวะ โอ้อันนี้จะเอาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้ามีอะไรให้ทางผมแจมได้เรียกมาได้เลยพี่
อ๋อได้เลยครับ
อยู่ใกล้กันเป็นพันธมิตรกันได้
ได้ MetalBridges นี่ถือว่าสุดยอดที่สุดแล้วตอนนี้
โอ้ช่วยกันนี่มันก็อยู่วงการเดียวกันนั่นแหละไม่ได้เป็นศัตรูกัน
ใช่ครับ ใช่
ก็ต้องให้ช่วยกัน
ใช่ครับยังมีอีกหลายคนที่แบบเทพมากครับเก่งมากๆคิดว่าน่าอยากจะร่วมงานได้ด้วย
เนี่ยจริงๆพี่ชอบไม่ได้อวยจริงๆเนี่ยนี่ชอบจริงนะตัวเนี้ย
ก็ได้แรงบันดาลใจจาก MetalBridges นั่นแหละครับที่แข่งกัน
พี่ต้องมาคอร์สกับผมแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมพูดถึงตรงนี้เลย
แต่ผม เน้นสายทำสีอย่างเดียวแต่ไม่ได้เก่งรู้ว่าใช้
ไม่เป็นไรพี่ได้เลย
airbrush ยังไม่เป็นแต่ว่าก็คิดว่าจะมีพัฒนาไปเรื่อยๆก็เริ่มจากผู้การพ่นสี
อ๋อ ผู้กันก็เทพนะพี่ถ้าทำจริงนี่พี่วินนี่อย่างเก่งเลยนะผู้กันนี่เขา
ก็ก็เห็น
มือ Warhammer
ก็เห็นผลงานเขาอยู่เหมือนกันครับ
โคตรเก่งเลย
พอเจอที่ประกวด จี ซี ดับเบิลยู ล่าสุดเอามาวางปุ๊บก็เตรียมแพ้กันทุกคนเลย
เนอะเหรอ
ก็คือเห็นแล้วว่าโอ้มาอีกแล้ว
นี่เด่นทำได้แหละเป็นไฮไลท์ตัวหนึ่งในงานเลยแหละ
ก็ก็หวังว่าครับก็คิดว่า
ไม่ขายเลย
ก็ตอนแรกก็ไม่กล้าขายแล้วครับ
เสียดายพี่ไม่ขาย
มัน
เก็บไว้ดีกว่า
มันเก็บไว้ดูเล่นๆได้ครับเพราะว่าบางทีเราจะมาดู
อ่ะนะ อ่ะแล้วเหรอ
ตั้งนานแล้ว
อ่ะมา Otaku Star take สองพี่ติ๊ด action
เพิ่งทำแค่แปดเดือนเอง
channel เอง
channel นี้
โอ้พี่เพิ่งทำแค่แปดเดือนเองเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ยอด subscribe กระฉูดไปไกลมากเลย
ขอให้กระฉุดจริงๆ
เออ
เพราะว่าก็ตั้งใจทำให้คิดว่าให้มันต่างจากเจ้าอื่นๆที่มีก็เหมือนแบบ ช่องนี้มีสาระนี้เราก็พยายามแบ่งสาระให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมดีมากพี่ผมตามดูอยู่นะ channel พี่
ขอบคุณครับผม
พี่ต้องทำให้ต่อเนื่องนะ
ผมตาม MetalBridges ก่อนนะครับ
โอ้โหงั้นเหรอ
MetalBridges ถึงได้มีผมอะไรอย่างนี้
อืม
ใช่ได้รับแรงบันดาลใจจากโอตาคุแลนด์ตอนที่หกนั่นแหละครับ
เอ้าเหรอพี่
ใช่ครับ
พี่ดูผมมาเนี่ย
ดูครับ
โอ้นี่อวยกันไปอวยกันมา
ดูมาก่อนเลย ต้องต้องดูครับ เพราะว่า ถ้าอยากมีผลงานใหม่ๆ อะไรแปลกใหม่หรือข่าวใหม่ๆ ต้องดูเมทัลบิดก่อน
ใน ในฝีมือดีเหมือนกันนะพี่
ก็เทคนิคนี้ก็ลอกมาจาก channel ข้างบ้านนี่แหละครับ
เฮ้ยไม่ละมั้งพี่ เดี๋ยววันหลังโอตาคุแลนด์อาจจะเชิญพี่ติ๊ดมา featuring กันหน่อย
แต่ขออย่างงานยากนะครับ
มาแข่งอะไรกันสักโจทย์หนึ่งอะไรเงี้ยโมเฟรมอัพเกอร์อย่างเงี้ยเปล่า
โอ้โห อย่างนี้
อะไรเงี้ยนะ
ใช้ได้เลย
โอ้พี่ไม่ธรรมดาเนี่ยผมผมสู้ไม่ได้เนี่ย
โอ้ย ผมชอบ
สวยมากพี่นะ
อย่างน้อยก็ Cash Off ไม่ได้นะ
เอาแกเอาไม่ได้เหรอ
ก็ตอนตอนเนี้ยเขายังไม่มีอะไรมา support เรานอกจากโปรโมท ซึ่งเข้าไปในเว็บไซต์เนี่ย
โปรโมท
เขาจะโปรโมทแบบ random นะครับ
อืม
เราทำคลิปไว้แล้วเขาก็สามารถดึงคลิปเราไปบนเว็บไซต์เขาได้โดยอัตโนมัติ
อ๋อ
แต่ว่าวิวไม่เยอะเพราะว่า โอ เอส เขาเป็นเกม
อ๋อ
แต่เราก็หวังว่าเรา เอ่อมาสายรีวิวของเล่นเนี่ย มันน่าจะต่างจากตรงนั้น เพราะผมคิดว่าเกมมันเกิด
ก็ตอนไปอบรมกับ YouTube อ่ะเจอน้องที่อยู่ในเครือ โอ เอส เยอะเหมือนกันหลายคนเลย
ส่วนใหญ่จะ
Channel หลักพันเนี่ยหลายคนเหมือนกัน
เพราะว่ามันจะมีสองทาง เขาไม่ดึงไปเอง เขาก็ต้อง เราก็ต้องเสนอตัวเข้าไปเออผมต้องผมต้องทำตามเงื่อนไขว่าต้องมีให้ได้สามพันก่อน
อ๋อ อ๋อเงื่อนไขคือสามพันอย่างเงี้ย
ใช่สามพัน sub แล้วก็วิวต่อเดือนต้องสามหมื่น up ถึงจะเข้า
วิวต่อเดือนต้องสามหมื่น up
เข้าเข้าของเขาได้
ผมพี่เกินอยู่แล้วเนี่ย
เกินเกินเกินครับ
อืม
ก็พยายามทำให้มันได้ตอนแรก สู้สู้เยอะนะ เพราะว่าเดือนแรกไม่มีใครดู
อ๋อเหรอ
ไม่มีใครดูเลย
ตัวแรกคลิปอะไรพี่
เออก็เป็นคลิปไอ้นี่บาบาทอสที่เป็นตัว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 ขุ่นตัวใส
อ๋อยุคบนทอส โอ้ตัวใสเลยเหรอ limited อ่ะ
อ่านั่นแหละ limited ใช่
อืม
ก็เอามาลองว่าจะเรียกวิวอะไรได้ไหม มันก็มันก็ไม่ได้
ได้ไหมพี่ เอาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ได้มาร้อยกว่าวิว
แล้วแล้วเริ่มเริ่มมาได้เมื่อไหร่
เริ่มมาได้เอาจริงๆที่แบบพุ่งพล่านก็คือบาบาทอสลูปัส อ่า แล้วก็เริ่มที่จะทำ fastbuild นี่แหละครับ
fastbuild ดีนะพี่วิวเยอะนะ
ใช่ครับพอเริ่มทำ fastbuild เนี่ย คนก็เลยมา
ยูนิคอร์นด้วยยูนิคอร์น
ผมไม่ทำ fastbuild
พี จีก็เยอะ
ใช่มันมันมันลำบาก
ลำบากชีวิต
ทุกคลิป
คือ คือมันเป็นส่วนที่ยังไม่มีช่องอื่นทำเพราะผมรู้ว่ามันลำบาก
ดีพี่ถ้าจะเป็นจุดเด่นเราทำต่อเนื่องเลย
ยิ่งยิ่งยิ่งเป็น stop motion ก็ยิ่งลำบาก
อันนี้ก็ดีพี่น่าสนใจ
อันนี้ก็พยายามทำให้ได้เดือนละคลิป
เอาถ้าถ้าไม่รังเกียจก็เอาข้อมูลเว็บผมอ่านได้
อ่ามีเยอะครับผมก็แชร์บางทีทาง MetalBridges ที่เป็น เฟซบุ๊ค แชร์ผมก็แชร์เข้าไปในเพจของผมบ้าง
ไอ้ในหน้าเว็บอะมันจะทำข้อมูลพวกข้อมูลเจาะลึกแบบ
แต่ผมก็เห็นมีคนทำแล้วอย่างเช่นพวกเอ่อ
พารากราฟยาว
ไล่ตั้งแต่ดู ยู ซี ดูยังไงเลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
แล้วก็ New Type คืออะไร อะไรอย่างเงี้ยก็มีคนไปทำแล้ว
ไอ้ซูเปอร์ไซย่าสี่มา
อันเนี้ยวิวไม่ดีเลยไม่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 ทำแล้ว
ไม่ดีเหรอ อืมหมอไม่ทำแล้ว
<laughs> วิวไม่ดี
Toy อี ที ซี Review อืม นี่ นี่นี่วิวเยอะ
เออคือฝรั่งอ่ะ เออเป็นเว็บต่างประเทศอ่ะส่วนใหญ่จะสนโมจีน
อืม
คือทักมาเพียบเลย ว่ายูต้องทำอันนี้ให้ผมดูด้วยนะคือทำทั้งดาบันแล้วคุณต้องทำโมโมโกะให้เขาดูอีกต่างหาก
เออ อ๋อ แล้วพี่ต่อ
ซึ่งไม่ไม่ต่อ
พี่ต่อโมโมโกะยัง
เพราะว่า แค่ดาบันก็นิ้วลอก
โอ้
นิ้วลอกเลยอ่ะแบบ
โมโมโกะหนักกว่า
หนักกว่าอีก
หนักกว่าเลย
ดีแล้วที่ไม่ทำดีแล้วที่ไม่เอามาต่อ
โคตรเจ็บนิ้วเลย
คือแบบ
ไม่ต้องเหลานะแต่ว่ามันแน่นมากเลย
มันมันไม่ไหวเลยอ่ะ เพราะว่าตอนก่อนหน้านั้นต่อตัวนี้แล้วไง ต่อตัวนี้แล้วผมก็ทำ
อืม อันนี้คืออันนี้จีนเลย
อันนี้ของโมโมโกะ
อ๋อโมโมโกะอ้าวโมโมโกะออกแล้วเหรอ่ะ
อ่าผมไปซื้อวันแรกที่มาวางที่เมกาพลาซ่าเลย
มาเมื่อไหร่เนี่ย
ก็ตัวนี้ได้ประมาณเดือนธันวาประมาณกลางกลางเดือน
อ๋อเหรออืมผมไม่เห็นเลย
ไปก่อนกล่องสุดท้าย
ตอนนี้ยังไม่มาเลยมั้ง
ตอนนี้น่าจะน่าจะเริ่มมาแล้ว
ออกข่าว อ๋อเริ่มมาแล้วใช่ไหม
น่าจะเริ่มมาเพราะหลังตรุษจีนเขาถึงจะมาพอต่อตัวนี้เสร็จก็
อืม อ๋อนี่โมโมโกะเนี่ย
ใช่ผมก็เอามารีวิวเป็นวันวันละส่วนหัวลำตัวอกไหล่
ได้ได้ได้ใส่ไฟเนี่ย
ใส่ใส่ใส่
รีโมทอยู่ข้างล่าง
รีโมทรีโมทอยู่ข้างล่าง
มันมันไฟกระพริบอะไรด้วยวะ
ได้ได้หมดได้หมดแต่ว่า แต่ว่ารีโมทมันก้องแก๊ง
ว้า
รีโมทมันกดติดบ้างไม่ติดบ้าง
เจ๋ง อืม ตัวล่างนี่
ไฟมาปุ๊บ
เอช จี ฮะ
อ่าใช่ครับ
มีโอ้โหอย่างกับเรียวเกต ทำ detail ดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายจอแยกอีกที
อ่าทำ YouTube มันก็คือความรู้ที่มาจากการทำเพจเหมือนกัน
เออ
คือคือมีคือผมมาทางสายโซเชียลผมก็เลย
อ๋อแล้วแล้วตัว
มาทางนี้ได้
Tid-Gunpla เนี่ยมีแฟนเพจไหมครับ
มีครับมีครับมีครับก็ชื่อ
มีด้วยฮะ
เด
เดียวกัน
ชื่อเดียวกันเลย
รีวิว
ใช่ครับ
อืมเจ๋ง
ถ้าเก็บอยู่แล้วมัน งานฟรีสาธารณะอยู่แล้ว
เอ้นี่พี่คิดว่าจะทำไงพี่ว่าจะทำคอร์สเหรอให้น้องใส่
ไม่ไม่เชิงครับเพราะตอนนี้แค่หาเขาเรียกว่าอะไร connection เพราะว่าผมต้องออกไปเจอบ้างว่าเขาใครดังใครดังอะไรบ้าง
อืมพวกเมืองนอกอะไรเงี้ยพี่
ก็พยายาม ใช่ครับคือเอาจริงคอสเพย์เนี่ยมันมีมานานแล้วแต่ผมไม่ได้ไปคลุกคลี
อืม
ก็เลยอยากจะเข้าไปคลุกคลีกับพวกตัว top top บ้างอะไรบ้างว่าเขา
บ้านเราเนี่ย
ใช่ใช่ก็อย่าง
ไข่เนี่ย
มีน้องกุ๊กไก่ เออน้องไก่แล้วแหละชนะอีสานการตา
อ๋อ
มิสะ
ดังเหรอ
มิสะมิสะจังใช่ปะ
มี
อ๋อดังเลยใช่ไหม
เอ่อก็
มิสะเอ้ยมิสกิเออชื่อชื่อคอมิสกิ
คนคนติดตามเจ็ดหมื่นกว่านะ มิสกิครับมิสกิคอสเพย์
อืม
ตอนนี้ตอนนี้เขาเริ่มทำเกี่ยวกับไลฟ์เกี่ยวกับ
อืม
cast เกม Twitch เขาเพิ่งเริ่ม
อ่า cast เกมลง Twitch
อ๋อเหรอ
ใช่เขาเพิ่งเริ่มตอนนี้
เออเจ๋งเจ๋ง
ก็พยายาม ให้ตัวเอง
รู้จักเอาไว้
ไปหาเขา
เออ
ให้เขารู้จักก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะจ้างหรืออะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับการทำ Lady Gunpla ที่เคยบอกไปก็อาจจะเพิ่มยอดวิวตัวเองได้บ้าง
อืม โอ้ดี เลดี้กันพาเจ๋งเจ๋ง
ก็ใช้ช่องทางของเขาด้วย
ใช่ใช่ครับ
เจอได้ได้คนแบบดีๆเจ๋งๆเนี่ยยิ่งกระฉูดเลย
ใช่ ก็ก็มีสองกรณีนะครับ คือน้องคือเราเรา win-win น้องเขาได้โปรโมตตัวเอง เราก็ได้มีคอนเทนต์เพิ่มนะฮะก็สำหรับพวกที่ดังแล้วเอ่อเราก็อาศัยเขาในการโปรโมทเรา
อืม
มันได้ win-win หมดนะครับ
โอ้ยอย่างนี้ส่วนใหญ่คอร์สกันหมดพี่คอร์สกันแล้วมันยิ่งแบบมันมันเหมือนเทรดคนอ่ะ
ใช่
คนดูผมก็ไปพี่คนดูพี่ก็มาดูผม
ใช่ครับก็ก็พยายามให้มันเป็นอย่างนี้ให้ได้ที่สุด
มีอะไรก็ช่วยกันมีกิจกรรมร่วมอะไรเงี้ย
ผมอยากเห็นแนวของเล่นให้มันเป็นแสนจริงๆแสน
เหมือนเลยยุค peak มาแล้วอ่ะยุค peak มันตอน gundam บิวอ่ะแล้วก็มาตกบิวไทยอ่ะพอหลังบิวไทยปุ๊บก็กระแสก็เริ่มลงละ
ก็หวังตอนนี้
ของเล่นก็เริ่มลงละ
ไอรอนบัตก็น่าจะพีคอีกรอบหนึ่ง
ยังไม่เท่าอ่ะพี่
ก็
ได้นิดนึงก็ตอนที่ออกตัวแรกเลยอะออแฟนไอรอนบัตออแฟนออกออกเบอร์บอทอตัวแรกอะอันนั้นก็ดังอยู่ประมาณนึง
เพราะว่าตอนนั้นมันดังรู้สึกว่ามันมีโครงเพราะเพราะว่าเป็น high grade ที่มีโครงคนก็เลยสนใจ
อืม
เพราะตอนนี้ถ้า Bandai ก็เน้นแต่ Master Grade ที่เป็น Ver.Ka หรือไม่ก็รีเก่า สองจุดศูนย์อะไรไปเรื่อยๆใช่
เหมือนไม่ค่อยออกแล้วพี่ เอ็ม จี อ่ะไม่ค่อยออกเลย
ก็ รีตัวเก่าเวอร์คาเวอร์คาเดี๋ยวก็มีล่าสุดที่ปล่อยข่าวก็จะมีเซต้าใช่ไหมที่จะทำ
เซต้าดับเบิลเซต้า
ดับเบิลเซต้าที่ทำตัวใหม่ทั้งทั้ง high grade ที่แบบไม่ต้องถอดกับ Master Grade ที่แบบเปลี่ยน detail
อืม
แล้วก็อะไรนะ Justice ก็จะออกใหม่ก็
ออกจากติ๊กอ่ะออกใหม่
ก็คงจะเอามาคู่กับของคีระ
โปรวิเดนต์ได้มั้งใกล้ๆกันโปรวิเดนต์
เออ Providence ก็น่าสนใจคนจองเยอะ
อืม
ยิ่งยิ่งมาเจอของ Devil Art ทำก็ทำให้มีความน่าสนใจว่าแต่แต่แต่คิดว่าของ
โอ้ ดีเลยอ่ะ
Bandai ดีกว่าเยอะเลย
อืม
<laughs> ดีกว่าเยอะ
จีนมาแรงเนี่ย
จีนจีนมาแรงเท่าที่ผมทำลงคลิปไปอ่ะจีนมาแรงแล้วคนที่สนใจไม่ใช่คนเอเชียเลยเป็นฝั่งยุโรป
จีนมาแรงมากเลยอะ
แล้วเพราะว่าเขาทำ detail คือ
ถามพวกเจ้าของร้านก็บอกว่าไอ้ค่ายจีนเนี่ยมันไม่ได้กะทำแข่ง Bandai แล้วมันแข่งกันเองเลยเพราะฐานฐาน
ก็บีบีกันมาเลยก็ดูจากดาบันกับโมโมโกะ
ฐานคนเล่นเนี่ย คนจีนต่อ gundam เยอะมากเลยนะเผลอๆต่อเยอะกว่าคนญี่ปุ่นอีกอะคนจีนนะ
ใช่ครับ
เพราะฐานเขาอะแล้วถ้า Bandai ไม่ทำเซิร์ฟมากผลิตขายเองแม่งเลยอย่างเงี้ย
อีกอย่างการตลาดของ Bandai อาจจะทำร้ายตัวเองเยอะไปหน่อย
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นการออกนิดๆหน่อยๆก็เป็นตัวใหม่เปลี่ยนสีเป็นตัวใหม่พี
พีอย่างเงี้ย
Bandai อะไรอย่างนี้แล้วอย่างบ้านเราเอ่อของมันไม่เท่าญี่ปุ่นเอาจริงๆแล้วอย่างเช่นตัวก่อนที่มันมีแคมเปญเอ่อดีคอที่เป็นของเวอร์คา
อืม
ล็อตนี้ก็ไม่ได้มาบ้านเรา
อืม
ฉะนั้นถ้าจะซื้อก็ต้องสั่งแล้วแถมสั่งก็ได้ราคาแพงอีก
อืม อืม
ก็เลยเลยไม่เลยเลยไม่มีคนสนใจที่จะซื้อกัน
ดีพี่เดี๋ยวผมถ่ายฟุตเก็บไว้ก่อนนะ
ครับผม
เดี๋ยวไปพันเหล็กต่อย
ครับครับวันนี้ก็ไปต่อครับ
ที่ร้านไปครับ